ค่ายเทเวลาบั้งไฟเพิ่นหลายแห่งครับ เต็มเลยครับ เป็นค่ายใหญ่นะครับ ของอำเภอพนมไพรเพิ่นครับอีกค่ายหนึ่ง
ต่อไป คุณปังปอน คณะบั้งไฟลูกพระธาตุครับลูกพระธาตุ2 3 1 2 3ครับ เห็นของคุณประพันกร อาจารย์จะเขียนมงคลเลย
บั้งไฟค่ายเทพนมครับจุดต่อไปนี่ครับ ค่ายเทพนมครับ อ๋อขึ้นงามแม่ง ขึ้นแข็งกันเลยครับขึ้นแข็งแห้งขึ้นแข็งแห้ง สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย กับทีมงานครับให้กำลังใจบั้งไฟที่จุดไว้เมื่อกี้ครับ เทพนมครับ ปีนี้มันมีมาจากบังครับ
33บั้งครับ
ครับตอนนี้จุดไปจากบังแล้วครับ
จุดไฟประมาณ78บั้งครับ
ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับปีนี้ถือว่าหลายนะครับขายเทพนมกันนะครับ
ปกติมันก็รับหลายอยู่ครับแต่ว่าปีนี้มัน มันเฮ็ดมันหน่อยครับ
ครับพี่ครับ
เมื่อนี้ก็ผ่านหลายอยู่ครับ
400อัพบ่ครับ
แม่นครับ400ครับ
โอ้ครับบั้งไฟแสนนะ
ครับบั้งไฟแสนนี่แหละ
ครับถือว่าโอเคนะครับค่ายนี้ครับเป็นอีกค่ายหนึงครับ
มาตรฐานครับ
มาตรฐานยืนหนึ่งของมันคือกันครับนะครับค่ายเทพนมนะครับ อยู่นี่มีค่ายเทพนมกับค่ายเทพราครับติดกันนะครับสองค่ายนี่เป็นค่ายอันดับต้นๆของร้อยเอ็ดเปิ้นนะครับในเขตพนมไพร ครับบั้งไฟแสนนะครับยืนหนึ่ง400อัพขึ้นนะครับ ถือว่ามาตรฐานของเปิ้นครับ สีสันของงานบุญบั้งไฟครับโอ้
เอาเลยครับเอาไปครับ 22 ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ รถนะครับหมายเลขบพ
เขาไปหน้าฐานครับด้านหน้า
บั้งไฟแสนฐานที่4หมายเลข22 เพื่อกีฬาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท 3 2 1 ไป เอาก็บรรยากาศนะครับ ขอบคุณครับ ฐานที่2นะครับ ท่านอาจารย์ ไม่มีเสียงแล้วนะครับแต่เทคนิคดูแลไมลอยบนเวทีครับไม่ได้ใบไหม คันนี้ถวายองค์พระมหาธาตุ
ค่ายเทพนม
คุณวัน พี่น้องที่มาจากทางไกล 3 2 1 ไป บ้องไฟท่านเอียงมาก่อนจะขึ้น คนเราชีวิตต้องสู้เข้ามา
ห่านมันห่อนึงนะครับต้องใส่
ว่านาเทศมาเร่งเนื้อเปียงว่านะ เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง ของคุณครู วงเล็บกะทิและหนึ่งกะทินี่ เพลงเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1ไป เป็นรางวัลครับนะครับเป็นบั้งไฟแสนนะครับนัมเบอร์37
มุมนี้เป็นของค่ายเทพนมครับ ใส่สุดฐานหนึ่งเทพราครับ ฐานหาเป็นของค่ายเทพนมครับ
3 2 1ไป
ผ่านนะครับผ่านครับ บอลำดาวกันบ้างครับไปแล้วโอ้ขึ้นมาแม็กเลย โค้งขึ้นบนครับ ลักษณะที่บั้งไฟ ลำโต้งามครับ
3 2 1ไป
บั้งไฟทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ พอต้องทำเวลานะครับบั้งไฟหลายแห้ง ถือว่าหลายที่สุดในประเทศไทยนะครับอยู่อำเภอพนมไพรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับสีเราก่อนครับ2 3 2 1ไป บอกให้สีแบบนี้เป็นล้าน ด้วยครับขออนุญาตครับท่านผู้ในการจุดครับ
ไฟแตก สีสันครับมองไม่กี่ต้ม <laughs> ไม่กี่ต้มนี่ครับ บั้งไฟหลายครับขนาดครับปีนี้ครับ บ่ได้เฮ็ดมา2 ปีแล้วเนาะของอำเภอพนมไพรเพิ่นนะครับ หลังจากปลดล็อกกับปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะครับ บั้งไฟหลากหลายครับมีแต่บั้งไฟใหญ่ๆนะครับ บั้งไฟล้านบ่มีครับได้แค่บั้งไฟแสนทอหานะครับ คืออยากไปทางสั่นครับไปแน่นอนเลยครับ โอ้ โหแข็งนะครับบางนี่ขึ้น โอ้โหผ่านนะครับโอ้โห สุดยอดครับผ่านเลยครับบางนี่ครับ บั้งไฟทยอยขึ้นเรื่อยๆครับทำเวลานะครับ ฐานใดว่างบ่ได้นะครับต้องเผาขึ้นนาทีนะครับทำเวลานะครับบั้งไฟเหลือหลายแห่ง
มอบหมายทางด้านลูกเจ้าพ่อเมืองแสนผู้สร้างสรรค์ครับจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1ไป
โอ้ แต่พอมึงแสนครับโอ้โหขึ้นแข็งแห้ง บอลำดาบเลยครับคุณผ่านเลยครับ โอ้ย คุณครับ โอ้แน่นอนแน่นอนครับแต่พอมึงแสน
จำปีนะครับซึ่ง15ค่ำเดือน7ของทุกปี ที่เราก็พนมไพร ข้าพนมไพรนะครับเดินได้ หาได้เลยครับ ครับผมถูกต้องครับ เทกีฬาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1เต้
ลำดาบครับ
มอบหมายให้เบิกฟ้านครแจสร้างสรรค์3 2 1 ไป Let's go.
ลำดาบครับ
ขอบคุณครับท่านฐานครับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่ 5 ของคุณทองดีคุณสุดใจศรีสินจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทมอบหมายทางด้านเทพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป ก่อนกันนี้
ลำดาบครับ
โอ้ เล่นเลยเอานะบัด
ผมไปลำดาบ
ฐานที่ 1 number 02จากค่ายพิกุลทอง นางสาวทิติวันคำเล็ก ของคุณแสวงทรัพย์สุวรรณรีไซเคิล315คะแนน10คะแนนฐานจุดที่ 2จากค่ายมะลิขาว มอบให้ทางด้านสิงห์ภาสร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1ไป แสดงว่าชุดใหญ ค่ายสิรินภาเป็นบั้งไฟแสน ผู้นำเข้า ช้างเผือก โอเคครับขอบคุณครับ 9ครับผม ครับผมขอบคุณครับ ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ 4 ของทีมงานช้างเผือก09มอบหมายทางด้านสิรินภาสร้างสรรค์ครับจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1ไป ช้าง เราจะจุดบั้งไฟฐานที่ 1ของคุณสอทอเต้ อยู่ใน ย่านพนมไพรการยางนะครับ มอบให้ชื่อเวลาสร้างสรรค์3 2 1ไป คุณเจษรินจาหลวงรัฐมอบหมายให้ดอกมะลิขาวสร้างสรรค์ดอกมะลิขาว3 2 1ไป ขออนุญาตแจ้งคะแนนนะครับ ฐานจุดที่ 4นะครับจากค่ายสิรินภาครับของคุณ ธัญพรนะครับ210คะแนน เจ๊ใหม่ครับเบอร์อะไรครับ เบอร์33เป็นบั้งไฟแสนของคุณบุญทัน วัดฐานะ ผู้ใดเนาะมากันให้ดีเด้อ เทพกีฬาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1ไป ต้องหนีมาไกลนะครับมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับโอ้ยกำแพงเพชรกับมาบ่ะ
บ่แมนเตา ปลาฝาบักหำ ถ่ายได้ฮะถ่ายไว้เลย ผมให้ผมซื้อมาตัวละ20,000